วิธีการใช้น้ำมันมะพร้าวสำหรับบำรุงผิวและผม น้ำมันมะพร้าวนั้นเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ไม่มีส่วนผสมของสารเคมี และยังถูกจัดว่าเป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าน้ำมันชนิดอื่นๆ ไปดูประโยชน์และวิธีการใช้งานน้ำมันมะพร้าวสำหรับความงามว่าทำอะไรได้บ้าง 1. เช็ดเครื่องสำอาง สำหรับเครื่องสำอางที่กันน้ำมักจะเช็ดออกยากและเหลือตกค้างในผิว เช่นลิปสติก เราสามารถนำน้ำมันมะพร้าวใส่สำลีและเช็ดออกเบาๆบริเวณตามต้องการ ก็จะทำให้ลิปสติกที่ติดทนมากๆออกมาอย่างง่ายดายมากขึ้น ในส่วนของมัสคาร่ากันน้ำนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เช็ดออกยากมาก เราใช้น้ำมันมะพร้าวหยดใส่สำลีและเช็ดเบาๆ อย่าเช็ดแรงเดี๋ยวจะเพิ่มเส้นและริ้วรอยที่ตาได้ ให้เช็ดและนวดเบาๆ มัสคาร่าก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายมากขึ้น เสร็จแล้วไปล้างหน้าให้สะอาด 2. ใช้นวดหน้า สำหรับคนที่มีปัญหาเส้นริ้วรอยต่างๆ เช่นเส้นที่คอ ร่องแก้ม หน้าผาก ใต้ตา เราสามารถหยดน้ำมันมะพร้าวที่มือและถูเบาๆ ทาลงไปตามจุดที่ต้องการและนวดยกขึ้นเบาๆ ไล่ตั้งแต่บริเวณคอ ไปถึงคาง ร่องแก้ม ใต้ตา จนถึงหน้าผาก ก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวมากขึ้น ลดริ้วรอยต่างๆได้ดี เมื่อนวดเสร็จแล้วให้พักทิ้งไว้ 15-20 นาที และล้างออกให้สะอาด 3. บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นมากขึ้น เราสามารถนำน้ำมันมะพร้าวปริมาณเล็กน้อยทาที่ริมฝีปากที่แตกแห้งได้ หลังจากทาก็จะได้ริมฝีปากที่ดูสุขภาพดีมากขึ้น และยังสามารถทาใต้ตาที่แห้งเป็นอายครีมแทนได้ แต่ต้องใช้ปริมาณนิดเดียว ทาเบาๆ และนวดยกขึ้นเพื่อผลักให้น้ำมันลงไปในผิวได้ดีขึ้น 4. ทำผิวโกลว์แบบเกาหลี เหมาะสำหรับคนผิวแห้ง คนที่ผิวมันไม่แนะนำให้ทำ การใช้น้ำมันมะพร้าวจะทำให้ผิวดูชุ่มฉ่ำน้ำ ดูผิวเปล่งปลั่งมากขึ้น ให้ทาบริเวณโหนกแก้มทั้งสองข้างเพียงเล็กน้อยเบาๆ ถ้าทาแล้วดูเยอะเกินไป สามารถเอากระดาษทิชชู่ซับออกได้ ผิวเราก็จะดูเปล่งปลั่ง ดูสุขภาพดี 5. ซ่อมแซมผิวแห้งกร้านให้ดูชุ่มชื้นมากขึ้น ใครที่มีปัญหาข้อศอกด้าน เข่าด้าน หรือว่าส้นเท้าแตก เพียงใช้น้ำมันมะพร้าวทานวดวนๆเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น แนะนำเราควรทาหลังอาบน้ำ จะทำให้ซึมเข้าผิวได้ดีมากขึ้น ทาเป็นประจำ จากผิวที่แห้งกร้านก็จะดูชุ่มชื้นมากขึ้น 6 เป็นครีมบำรุงและมาร์กหน้าก่อนนอนได้ เพียงหยดน้ำมันมะพร้าว 1-2 หยดผสมกับครีมที่ทาตอนกลางคืน และทาบำรุงผิวหน้าตามปกติ เราก็จะได้ผิวที่เคลือบกักเก็บความชุ่มชื้นตลอดคืน สูตรนี้ไม่เหมาะสำหรับคนผิวมัน 7. หมักผมให้ผมกลับมามีน้ำหนัก โดยทานวดที่ปลายผมบริเวณที่แตกปลาย หรือผมเสียแห้งฟูจากการทำสารเคมี ทาแล้วหมักทิ้งไว้อย่างน้อย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง และค่อยสระผมออก ผมก็จะกลับมามีน้ำหนักมากขึ้น ดูแข็งแรงไม่ขาดง่าย 8. สามารถใช้นวดแก้รอยแตกลายและเซลลูไลท์ได้ ก่อนทาน้ำมันมะพร้าวเราควรให้ผิวบริเวณนั้นเปียกก่อน และค่อยๆทานวดวนๆ จะช่วยแก้รอยแตกลายและลดเซลลูไลท์ได้ 9. ใช้ทาก่อนโกนขน เราสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวทาผิวก่อนโกนขน จะทำให้การโกนขนง่ายขึ้น ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ไม่บาดผิว 10. สามารถใช้อมบ้วนปากได้ โดยนำน้ำมันมะพร้าว 1 ช้อน อมในปาก กลั้วปากไปมา ทิ้งไว้ตามความต้องการ และบ้วนออก หลังจากนั้นแปรงฟันให้สะอาดอีกทีนึง ก็จะช่วยลดกลิ่นปาก ลดคราบพลัค คราบหินปูน และยังขจัดแบคทีเรียในช่องปากได้ เห็นประโยชน์และวิธีการใช้น้ำมันมะพร้าวสำหรับความงามกันแล้ว อย่าลืมทำตามกันนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ